อ่าสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมารายการอีกเอ้ยก็กลับมากับอีกครั้งกับรายการ Call Me Gamer นะครับ หรือว่า CMG นี่เอง วันนี้ผมก็จะมาสอนการเปิดเซิร์ฟแบบ Bukkit นะครับ หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ โอเค นี่อย่างแรกเลยเราต้องเข้าเว็บ bukkit dot org อ่า แล้วเราก็ต้องเข้าตัวนี้นะครับ เข้าตัวนี้ เปิดเข้าไป รอสักครู่นะครับ เน็ตมันขี้กากมากเลยนะครับ โอเค มาถึงหน้านี้นะครับ อ่า มันจะเป็น หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง ใช่ไหมครับ คือไม่ต้องสนใจนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ที่ผมดากเอาไว้ โอเค ให้กดเข้าตรงนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมา หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ เอ่อ อะไรวะ snapshot โอเค dot jar แล้วก็เราก็กดไป กดดาวน์โหลดมันมาซะ โอ้โห นานมาก เอาเป็นว่า เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สกายมาแป๊บนึงนะครับ เอ่อ Bukkit โอเค Bukkit นะครับ Bukkit นะครับ หรือว่า Bukkit ก็ได้นะครับ มันเป็นคนไทยอะไรวันนี้ <laughs> ล้อเล่นครับ โอเค สมมติ โอเคครับ โหลด double โหลด double มาสองอันเลยนะครับ ผมก็ยกเลิกไปสองอัน เพราะว่าผมโหลดมาเสร็จแล้ว นี่นะครับ พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์ โอ้โห คอมกูโคตรกากเลย โอเค อย่างนี้นะครับ สร้างมาโฟลเดอร์ แล้วผมก็สร้างมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราต้องมีสองตัวนี้นะครับ Start ตัว Start กับตัวที่เราโหลดมา ตัว Start ก็คือ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ข้างล่างให้ ลิงก์ ลิงก์โหลดไปซะ โอเค แล้วนี้ก็เป็น <coughs> วิธีทำก็คือ ให้เรากดคลิกขวาที่ อ่ะ จะย้ายมาอีกแล้ว เฮ้ย ผมประชด อ๋อ ประชดนะครับ โอเค นั่นคือการประชด อ่า ไม่เป็นไร อ่า แล้วกดคลิกขวาที่ Start นะครับ กด Edit โอเค แล้วก็เลื่อนไปดูข้างหลังก่อน เอ้ย ดูข้างหน้าก่อนตรงนี้นะครับ ข้างหน้าตรงนี้ก็คือ เอ้ย มันจะเป็นตรงนี้นะครับ เป็น เป็นที่อยู่ของ เอ่อ Java นะครับ โปรแกรม Java ก็คือตรงนี้ เปลี่ยนแค่ตรงนี้ก็พอแล้วมั้ง ถ้ามันไม่เหมือนผมนะ แต่ผมมันเป็น Windows เอ็กซ์ พี เอ่อ หกสิบสี่ บิต โอเค มันก็เลยเป็นอย่างนี้ ของคนอื่นก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน เป็นยังไง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวทดสอบ เดี๋ยวบอกก่อนว่าทำยังไง วิธีเปลี่ยนก็คือ ให้คุณเข้าไปหาในโฟลเดอร์ อุ้ย กดผิด ไม่เป็นไร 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 ให้คุณเข้าไปหาโฟลเดอร์ในได้อะไรก็ได้ของคุณที่คุณเอาจาเอาจาว่าไปใส่ เออ แต่ของผมไม่อยู่ในนี้ก็คือ อย่างแรกใช่ไหม ผม ผมเข้ามาตัวแรกเลยคือตัวนี้ ผมก็ใส่ตัวนี้เข้าไป อ่า ถูกแล้ว แล้วผมก็เข้าโปรแกรม Java ผมเข้า Java ปุ๊บ ตัวที่สองก็คือ Java เห็นไหมครับ โอเค ตัวที่สองผมเข้าตัวนี้ อันนี้ตัวนี้ก็คือตัวนี้เห็นไหม ผมเข้าบิตและบิน บิน เออ แล้วก็เข้าบินตัวนี้เหมือนกัน แล้วตัวสุดท้ายนะครับ มันอาจจะใส่ตัวอื่น ถ้ามันใส่ตัวอื่นนะครับ ให้ปรับเป็น jar ตัวนี้นะครับ เป็น jar dot exe นะครับ โอเค แต่ตัว ตัวนี้เราก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ปิดไปซะ โอเค แล้วมาดูข้างหลังนะครับ คนอื่นอาจจะเป็นแบบ เป็นแบบอย่างนี้หรือเป็นอย่างอื่นก็ได้ถ้าเป็นแบบคนเปิดเซิร์ฟมาก่อนแล้วมันจะขึ้นอย่างอื่นนะครับ อ่า วิธีการแก้ก็คือสมมุติว่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมกด Ctrl C Ctrl C save ไปซะอ่ะลองลอง save แล้วลองเปิดเซิร์ฟ ก็ยังไม่ขึ้นอะไรใช่ไหมครับมันขึ้น unable นะครับโอเคก็คือยังไม่ได้นะครับไม่มีโปรแกรมนี้ที่ระบุเอาไว้โอเคในโฟลเดอร์นี้ก็คุณก็ต้องมาทำใหม่ edit อ่าเลื่อน นี่นะครับดูตรงข้างหลังนี้นะครับให้ กดตรงนี้ เอฟ สอง ปุ๊บมันจะขึ้นมาเป็นให้เป็น dark ให้อย่างนี้นะครับก็กด Ctrl C หรือว่า Copy มาซะ หรือว่าแล้วก็มาวางตรงนี้วางทับตรงนี้ไปเลยนะครับ Ctrl อันนี้นะครับคลิกขวา Paste หรือว่าจะ Ctrl V เลยก็ได้อย่างเงี้ยสมมติแบบลบไปลบไป แล้ว Ctrl V โอเคแล้วก็ save นะครับ save โอเคทำการ save เสร็จปุ๊บให้กด Start คลิกแบบ Start ขึ้นมามันก็จะ run นะครับ run เซิร์ฟอย่างนี้นะครับโอเคกินน้ำรอก่อนคอแห้งคอแห้ง โอเคครับต้องรอสักครู่นะครับ โอ้ย โอ้เยอะเยอะเยอะ มาเต็มมาเต็ม โอเคครับสกายมาอีกแล้วนะครับ พระเจ้าเขามีเกมเมอร์เป็นหวัดโอเคครับคนนะครับไม่ใช่รายการโอเค แล้วนี่ก็พอมันขึ้นอย่างนี้ครับโดนอย่างนี้นะครับโอ้